แฟนทีวีสัญจรนั่นเองนะครับครั้งที่ 6 จะไปไหนนะครับเอี้ยหูฟังให้ดีๆนะครับรับรองว่าต้องถูกใจทุกคนอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับส่วนครั้งที่ 5 ที่ผ่านมานะครับที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะนครจังหวัดชลบุรีนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เรานั้นรู้สึกภูมิใจและก็ดีใจครับกับความเหน็ดเหนื่อยการเตรียมงานทั้งหมดที่ได้รับผลตอบแทนนะครับเป็นกำลังใจดีๆจากคนที่มาร่วมงานมากมายเลยทีเดียวครับงานนี้นะครับหลายคนที่ไม่ได้ไปคงจะบ่นเสียดายไม่เป็นไรครับการมีภาพให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้ด้วยนะครับถึงบรรยากาศความสนุกสนานและก็เสียงเพลงเพราะๆจากเหล่าศิลปินจากค่ายแกรมมี่โกลด์ที่ไปเติมแต่งแต้มสีสันความสุขวันนั้นให้กับคุณผู้ชมที่มาร่วมงานนะครับ
กิจกรรมแฟนทีวีสัญจรครั้งที่ 5 แหมเราก็สัญจรไปจัดกิจกรรมมอบความสุขให้กับพี่น้องชาวชลบุรีครับ ซึ่งเราไปจัดกันที่ลานอเนกประสงค์นิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร ซึ่งงานนี้พี่น้องแฟนทีวีมากันเพียบ เพราะว่านอกจากได้ชมศิลปินนักร้องในสังกัดแกรมมี่โกลด์แล้วนะครับ ก็ยังได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมมากมาย แถมยังได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านแบบฟรีๆกันอีกด้วย ซึ่งเรามาเริ่มจากกิจกรรมดีๆกันก่อนครับ บูธของไบก้อนขวดม่วงกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ที่มาให้พี่น้องชาวแฟนทีวีนะครับได้นำกลับบ้านไปป้องกันยุงร้ายด้วยประสิทธิภาพของไบก้อนขวดม่วงกลิ่นดอกลาเวนเดอร์รับรองว่ายุงไม่มากวนใจแน่นอนครับและที่สำคัญกลิ่นยังหอมไม่กวนใจคุณอีกด้วย
วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานแฟนทีวีที่อมตะนครค่ะ พอเลิกงานก็รีบมาเลยค่ะ อยากให้แฟนทีวีนะคะ มาจัดตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวจะติดตามค่ะ ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนแฟนทีวีเย้
สำหรับกิจกรรมจากแฟนทีวีก็มีมากมายครับทั้งของที่ระลึกหลากหลายรูปแบบบูธคาราโอเกะและที่สำคัญครับงานนี้ก็มีของติดไม้ติดมือกับพี่น้องแฟนทีวีอีกด้วยเริ่มจากการแจกแฟนนั่นก็คือพัดลมนั่นเองครับนอกจากนี้ก็ยังมีโทรศัพท์มือถือและรางวัลใหญ่นั่นก็คือการแจก LCD TV โอ้โหเรียกว่าแจกกันถล่มทลายเลยทีเดียวครับยังครับความสนุกยังไม่หมดยังได้ร่วมสนุกกับคอนเสิร์ตจากศิลปินของแกรมมี่โกลด์ด้วยไม่ว่าจะเป็นนักร้องน้องใหม่เปาวลีพรพิมลภูศรีวิไลมดอุบลมณีโกไข่กับนายสนบิวเดอะสตาร์และอ๊อฟ ศุภณัฐซึ่งวันนี้ครับเรามีภาพของอ๊อฟ ศุภณัฐมาฝากกันด้วยซึ่งงานนี้แฟนเพลงแหมแหมให้กำลังใจกันเพียบครับภาพบรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหนแหมต้องไปชมครับ
เป็นคนที่แข็งแรงก็ไม่ได้แกล้งจะเธอดู อยากลองคบแก้เซ็งใจตัวกันก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so ฉันก็ I hate to lie ไม่อยากให้น้ำตาออกมา สวัสดีครับ เสียงวัยรุ่นหน่อยนะวัยรุ่น หากฉันเป็นคุณปู่ อยากมีเธอเป็นคุณย่า หากฉันเป็นคุณตา อยากมีเธอเป็นคุณ ยาย อยากให้เราคู่กัน อย่างนี้ตลอดไปคือคำยืนยันของใจ ซึ่งแปลว่ารักคุณ
คุณชายติดรู้
เพราะคุณหนูติดดิน
อยู่มาเล่น
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
อย่ามายั่วโมโห
ถ้าขอใครอยู่ว่าคงดี
คนเดียวสักที
ขอหอมสักทีก็แล้วกัน ได้เปล่า
สำหรับความมันของกิจกรรมแฟนทีวีสัญจรครั้งที่ 5 ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ จะเกิดขึ้นไม่ได้ครับ ถ้าขาดผู้สนับสนุนใจดี ต้องขอขอบคุณครับ ผู้สนับสนุนใจดีของเรา ที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนกันมากขึ้น ต้องขอขอบคุณใบก้อนขวดม่วงกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ Honda Wave 110i ใหม่ ความสุขที่ใช่รอบๆตัว